ทุกคนเราเข้าใจแล้วนะว่าทำไมตัวนี้เขาถึงขายได้ 200,000 ชิ้น นี่คือไฟฉายรุ่นใหม่เลยนะคะ ตัวนี้อเนกประสงค์มากๆ เป็นได้มากกว่าไฟฉาย เขามีตั้ง 3 ฟังก์ชันในตัวเดียวทุกคน 1 กดแบบนี้เขาจะเป็นไฟฉายแบบนี้เลยนะคะ สามารถปรับได้ต้องการวงไฟใหญ่แค่ไหนเนี่ย ปรับแบบนี้ได้นะคะ ไฟก็จะเล็กใหญ่แบบนี้ลองดูข้างหลังว่าเห็นหรือเปล่าเนี่ยเล็กใหญ่แบบนี้ได้นะคะ ตรงนี้แล้วเขาไม่ได้แบบไม่สว่างนะทุกคนสว่างมาก ตอนนี้ไฟในห้องมันสว่างนะคะ มันก็เลยเหมือนเขาไม่ค่อยมีแสงใช่ไหมแต่จริงๆอะถ้าอยู่ในที่มืดตัวนี้คือโอเคเลยนะ และกดอีกครั้งหนึ่งเขาจะกลายเป็นไฟ SOS ไฟฉุกเฉินแบบนี้ก็ทำได้ กระพริบแบบนี้ขอความช่วยเหลือนู่นนี่นั่นได้อะทุกคนนะ เป็นไฟแบบกระพริบแบบนี้ก็ได้ กดอีกทีนึง ตรงนี้เขาจะเป็นไฟแบบสีนวลๆแบบนี้นะคะ แต่จริงๆสว่างมากนะ และตั้งแบบนี้ได้เลย ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมลองวางบนกล่องนี่เขาสามารถตั้งแบบนี้ได้ แล้วก็แสงก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ สว่างนะทุกคนตัวเนี้ย คือเขาเป็นระบบชาร์จ USB นะทุกคนเป็น USB Type C นี่จะมีรูชาร์จอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีสายชาร์จ Type C แถมมาให้ด้วย1อันในกล่อง เนี่ยเธอหลักสิบหลักสิบทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ นี่ และยังมีตะขอห้อยแบบนี้ได้ด้วยนะคะ คุณสามารถเอาไปเกี่ยวแบบว่าบนเต็นท์หรือว่าเอาไปเกี่ยวบนโต๊ะหรือว่าเอาไปเกี่ยวแบบตรงไหนก็ได้ที่คุณอยากแบบเอาไฟตัวนี้ไปวางไว้อะเนี่ยมันทำได้แบบง่ายมากๆในราคาหลักสิบอะทุกคน แถมยังสามารถกันน้ำได้ด้วยนะ กันน้ำกันฝนได้เบื้องต้นอะแบบไม่ใช่เอาไปตากฝนทิ้งไว้ทั้งคืนหรือว่าแบบเอาไปแช่น้ำอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่แต่หมายถึงว่าเขาสามารถกันน้ำได้ใช้แบบโดนน้ำโดนฝนได้ค่อนข้างทนทาน เธอดูสภาพอันนี้คือซื้อมาใช้งานจริงๆนะคะ เพราะว่าเราอะเคยมีปัญหาว่าหาของในรถไม่เจอ แล้วมือถือก็ดันแบตหมด เราจะทำไงดีโชคดีมีตัวเนี้ยติดรถไว้เนาะก็สามารถแบบใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็โอเคเลยกับราคานี้ มีให้ทั้ง3ฟังก์ชันนะทุกคนคุ้มมาก ใครสนใจอยากได้นะคะ กดที่ตะกร้าเหลืองช่องโฟมสุภาได้เลยนะคะ ถ้าเห็นตะกร้าอยู่รีบกดเลยนะคะ